แมนซิตี้ชุบชีวิตปาเลโมให้กลับมาผงาดอีกครั้ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru The Racer Ben
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
ฟังไม่ผิดนะครับแมนซิตี้ชุบชีวิตปาเลโมนะครับอาจจะงงว่าเฮ้ยมันคนละลีกเนี่ยแล้วจะไปชุบชีวิตกันได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นไปได้ยังไง และก็มันกำลังจะเป็นไปแล้วนะครับถ้าพูดถึงสโมสรปาเลโมครับแฟนบอลน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้แหละครับผมมีนักเตะมากมายที่เคยอยู่กับทีมทีมนี้ครับลูกาโทนี่ครับกรอสโซคาวานี่ดีบาลาปาโซเลมิโคลีและก็อีกหลากหลายคนนะครับเคยเล่นกับทีมทีมนี้มารวมไปถึงเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจครับอย่างมาริซิโอซัมปารินีที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนนะครับผมเขาคนนี้เคยทำปาเลโมทีมนี้โด่งดัง แล้วก็ มีชื่อเสียงที่ดีมากตั้งแต่ปี 2002 นั้นที่เขานำเงินมาซื้อปาเลโมทีมนี้ แล้วก็พาปาเลโมขึ้นมาจากเซเรียบีสู่เซเรียอาและทีมนี้นั้นโอ้โหก็โด่งดังเป็นพลุแตกทั้งนักเตะภายในทีม แล้วก็ตัวเจ้าของทีมนะครับปาเลโมครับมีการเปลี่ยนโค้ชถึง 40 ครั้งนะครับฟังไม่ผิดนะ 40 ครั้งในรอบ 17 ปีนะครับพวกเขาเนี่ยเคยจบอันดับสูงสุดถึงอันดับที่ 6 แล้วก็ได้สิทธิ์ไปเตะฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าคัพก็เคยมาแล้วเหมือนกันนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยการปลดโค้ชแบบเอาแต่ใจแบบนี้ของซาปารินีก็ทำให้ทีมเสียระบบไปนะครับเพราะว่าเขาไม่พอใจใครก็ปลดทิ้งครับเอาง่ายๆคือแกใหญ่ที่สุดแหละใครจะใหญ่กว่าแกไม่ได้จะให้ใครลงจะขายใครจะซื้อใครอยากจะไล่ใครออกทำหมดเลยครับใครจะเถียงแกแกก็ไล่ออกถึงขนาดเคยตบมาแล้วนะครับเกี่ยวกับบอร์ดบริหารของทีมก็ตบมาแล้วครับจนกระทั่งยุคตกต่ำของปาเลโมก็มาถึงครับในปี 2016 ถึง 2017 นะครับปาเลโมจบที่ 19 ของเกาโชเซเรียแล้วก็ตกชั้นไปสู่เซเรียบีครับซึ่งในปีนั้นเนี่ยซัมปารินีประกาศปลดตัวเองจากการเป็นประธานและก็แต่งตั้งพอลบาคายินีมาเป็นประธานคนใหม่นะครับเพื่อที่จะหากลุ่มทุนใหม่มาเทคโอเวอร์สโมสรมาแทนที่ของตัวเขาเองนะครับและปาเลโมเนี่ยเล่นอยู่ในเซเรียบีไป 2 ฤดูกาลครับจนกระทั่งปี 2019 ครับซัมปารินีอดีตประธานของปาเลโมเองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฟอกเงินครับทำให้ปาเลโมเนี่ยโดนสั่งให้ต้องไปเตะในเซเรียดีดิวิชั่น 4 ของประเทศนะครับในปี 2019 และพวกเขาเนี่ยก็พยายามกระตุ้นขึ้นมาครับคว้าแชมป์เซเรียดีแล้วก็ขึ้นมาเล่นบนเซเรียซีครับแต่ว่าในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยก็ชนะรอบเพลย์ออฟและก็กลับมาสู่เซเรียบีได้นะครับไปการนำทีมของซิลวิโอบาลดินีกุนซือวัยเก่าวัย 63 ปีนั่นเองนะครับผมและแน่นอนแหละครับว่าการกลับมาแบบนี้ทำให้ซิตี้กรุ๊ปนะครับกลุ่มทุนของแมนซิตี้เตรียมเข้าเทคโอเวอร์ปาเลโมเป็นสโมสรในเครือสโมสรที่ 12 เป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนแหละครับว่านำทัพโดยชีคมันซูบินซาเยตเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกาะอังกฤษนะครับเข้ามาเจรจาเพื่อขอเทคโอเวอร์จากรายงานของเมดิโกและก็กาเซตาเดโลสปอร์ตครับสื่อทางอิตาลีเนี่ยก็รายงานว่าซิตี้นั้นพูดคุยกับดาริโอมิลี่ครับประธานสโมสรของปาเลโมแล้วตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็การเจรจาถ้าเกิดว่าล่วงหน้าไปได้เนี่ยปาเลโมจะเป็นสโมสรที่ 12 ของกลุ่มนี้นะครับแล้วคาดว่าดาริโอมิลี่นั้นพร้อมขายหุ้นสูงถึง 80% ให้กับซิตี้กรุ๊ปในมูลค่า 6 ล้านยูโรนะครับโดยกลุ่มทุนของชิคมันซูนั้นจะเข้าไปจัดการปัญหาการเงินที่เกิดค้างคาที่ปาเลโมซึ่งก่อนหน้านี้ครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับกลุ่มนายทุนของซิตี้เนี่ยก็ เพิ่งจะเทคโอเวอร์กันไปนะครับผมกับสโมสร NAC Breda นะครับทีมในลีกฮอลแลนด์เป็นอันดับที่ 11 ของในเครือเขานะครับแล้วก็อันดับที่ 12 ล่าสุดคือการจะปิดดีลกับปาเลโมนะครับ11 ทีมครับมีอะไรบ้างอ่ะมาฟังกันแล้วกันนะครับมีแมนซิตี้นะครับมีนิวยอร์กซิตี้ในสหรัฐอเมริกาเมลเบิร์นในออสเตรเลียคิโรนาในสเปนบรอมเมลในเบลเยียมมอนเตวิดีโอซิตี้ในอุรุกวัยทัวร์ในฝรั่งเศสมุมไบซิตี้ในอินเดียเสฉวนจิวหนินในจีนครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในญี่ปุ่นแล้วก็ NAC Breda ในฮอลแลนด์นั่นเองนะครับจากนี้ต้องมารอดูนะครับว่าปาเลโมในยุคของชีคมันซูแห่งแมนซิตี้นั้นจะเป็นอย่างไรและพวกเขาจะกลับบนเซเรียอามาได้หรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เลสเบลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100% ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @stepguru